เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเป็น Benelli Supernova ก็วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง Benelli สิบแปดจุดห้า นิ้วกับกระบอกนี้ Benelli สิบสี่ นิ้วค่ะว่าต่างกันยังไงบ้าง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับKurosameSSอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้ก็จะเป็นสถานที่แปลกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบจะเงียบๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านปืนอำนาจนะคะ ก็ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามสามยอดพลาซ่านะคะ ถ้าเกิดใครมาเดินแถววังบูรพาดิโอลด์สยามบ่อยๆ ก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นตรงไหน ก็วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง Benelli สิบแปดจุดห้า นิ้วกับกระบอกนี้ Benelli สิบสี่ นิ้วค่ะว่าต่างกันยังไงบ้างก็มาดูกันที่ความต่างของสองกระบอกนี้นะคะ กระบอกแรกก็คือนี่เลยไทแดน อันนี้คือตัว Benelli Supernova สิบแปดจุดห้า นิ้วนะคะ ตัว สิบแปดจุดห้า เนี่ยถ้าเราประทับแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ลำกล้องก็จะยาวเนาะ แล้วก็นอกจากความยาวลำกล้องสิ่งที่จะต่างกับอีกกระบอกหนึ่งก็คือความจุกระสุนของเขาเนาะ มันจะได้อยู่ที่เจ็ดบวกหนึ่งรวมกันเป็นแปดค่ะ ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นน้องเล็กของเรานะคะ Supernova สิบสี่ นิ้ว มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยประทับแล้วมันจะความยาวประมาณไหนนะคะ นอกจากขนาดที่เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าขนาดลำกล้องเขาเนี่ยจะสั้นกว่าแบบยังเห็นได้ชัดเลยเนาะ ก็คือความจุกระสุนของเขาก็ไม่เท่ากันนะคะ ก็ตัวนี้จะได้อยู่ที่สี่บวกหนึ่งหรือก็ที่รวมกันได้ห้านัดค่ะ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆเนี่ยจะไปขอใบปสามกันเนาะ ก็ต้องระวังในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าลูกซองเนี่ยเขาก็จะให้ระบุเลยว่าความจุเป็นเท่าไหร่เนาะ ห้า หรือว่าแปด ประมาณนี้ ดังนั้นก็แบบเออต้องระวัง แต่ว่าถ้าเกิดใครขอมาแล้วแล้วแบบเฮ้ยเราไม่ได้อยากได้ความจุนี้ พอมาดูที่ร้านปืน โอ้มันมีกระบอกอื่นที่เราอยากได้แต่ความจุมันไม่เท่ากันเนี่ยทำยังไงดี ก็สามารถแจ้งที่ร้านให้ช่วยแก้ไขได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่า เอ๊ะทำไมต้องเป็น Benelli Supernova อันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบเคยมีปัญหาว่าแบบ เฮ้ย พานท้ายมันสั้นไปอ่ะ มันไม่เข้ากับแขนเรา หรือบางทีมันก็ยาวไปใช่ไหมคะ จับไม่ถนัดเหมือนกัน ตัวนี้ Benelli Supernova นะคะ พันท้ายเขาอ่ะจะเป็นแบบปรับยืดหดได้นะคะ หรือที่เรียกกันว่า telescopic stock เนาะ ประมาณนี้ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะ ก็ถ้ากดเนี่ยมันก็จะปรับเนาะ แบบให้ยาวได้ให้สั้นได้ ซึ่งส่วนนี้ก็คือมันดีมากๆเนาะสำหรับคนที่แบบ เอออาจจะอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวเองใช้แล้วก็อาจจะมีแบบสามีคุณสามีคุณภรรยาใช้ด้วย มันก็จะสามารถใช้ได้ทั้งสองคนได้อย่างถนัดนะคะ จุดนี้ก็คือคิดว่าดีมากๆเนาะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ก็คือในส่วนของสิ่งที่เราเรียกกันว่านี่เขาเรียกว่าลิ้นนะคะ ตรงนี้ ตัวของ Benelli นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยอ่ะมันจะรูปทรงประมาณนี้เนาะดูคร่าวๆเนี่ยก็คือแบบเก็บงานละเอียดนะคะ ก็ไม่มีปัญหา แล้วเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยค่ะ เวลาเราป้อนกระสุนเข้าไปเนาะ เห็นไหมคะว่าลิ้นเขาจะค้างอยู่อย่างนี้เลยเนาะดังนั้นมันก็จะแบบไม่ดีดกลับมาหนีบนิ้วเราเหมือนกระบอกอื่นๆ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูทีหลังนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่า โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเออเพื่อนๆสงสัยว่าเอ้ยปกติมันก็เป็นแบบนี้หรือเปล่านะ ก็จะบอกว่าไม่ใช่นะคะ อย่างเช่น อันนี้ตัวอย่างที่เรานำมาเทียบกันนะคะ เป็นตัวเดอย่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลิ้นเขาเนี่ยทำงานยังไงกันบ้างตอนป้อนลูกกระสุนเข้าไป นี่ค่ะ อ่ะ นี่สมมตินะ เรากดเข้าไปจึ๊บ อันนี้ปล่อยนิ้วนะ พอปล่อยนิ้วเห็นปะมันจะเด้งกลับมาทันทีเลยค่ะแบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะอาจจะสงสัยกันว่าปัญหามันอะไรขนาดนั้นเลยหรอ ก็ให้เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเราโหลดกระสุนเข้าไปเร็วเร็วๆขณะทำการแข่งขัน หรือว่าแบบอยาก speed อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับมาหนีบนิ้วหรือว่าบาดนิ้วได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบเป็นคนไม่ได้เครียดเรื่องนี้แบบยิงช้าๆอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแบบแต่ละคนเลยค่ะ ส่วนในข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ยืบเดี๋ยวพลิกพลิกให้ดูก่อน ก็คือตรงส่วนนี้นะคะ เห็นจุดแดงๆไหมคะ ตรงนี้เขา ก็เมื่อกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะปลดกระโจมใช่ไหมคะ มันจะสามารถปลดกระโจมลงมาได้ ซึ่ง grip เนี่ยมันเป็น grip แบบ pistol นะคะ การที่ตัวปลดกระโจมเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย มันจะกดง่ายกว่าค่ะ มันจะกดแบบเขาเรียกอะไร มันจะเข้ามือมากกว่าเนาะ กดกดอย่างนี้ปุ๊บ มากกว่าการที่จะไปอยู่หลังไกเนาะ เหมือนปืนสั้นทั่วไปที่เราเห็นกัน ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าเป็นข้อดีมากๆอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัว Benelli Supernova เขาจะมีตรงจุดนี้ที่เขาเรียกว่าเป็น Magazine Cut Off นะคะ อันนี้สำคัญอย่างไรก็คือถ้าเราอ่ะยิงอยู่แล้วเราอยากเปลี่ยนประเภทกระสุน ในขณะนั้นเราสามารถกดแล้วเปลี่ยนได้เลยค่ะ มันจะไม่เหมือนแบบประเภทอื่นกระบอกอื่นเนาะที่เขาจะต้องแบบรูดออกมาแบบเอาเปลี่ยนทั้งแถวทั้งอันเอาออกมาก่อนอะไรอย่างนี้มันก็จะลำบากเรา แต่ถ้าเรามีนี้เรากดแล้วเราเปลี่ยนได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ขอฝากร้านนิดนึงนะคะ อันนี้ซาเมซื้อมาจากร้านปืนอำนาจนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมาแล้วก็แบบใช้โค้ดKurosameSSก็อาจจะได้ส่วนลดหรือว่าของแถมพิเศษด้วยนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้เนาะก็ฝากด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย